สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรเด่นแต้มล่าง ชนเด่นล่างให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทาง แบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ไปน้ำเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ดูงวดก่อน งวดที่แล้ว 994 964ได้3แต้ม3แต้ม3มานะครับ งวดที่แล้ว แต้ม3เข้า ชุดแต้มล่าง มันจะมี4994ถูกนะครับ แต่สรุปไม่ถูกสรุป ได้06ออก ข้างบนนะครับมีหลายท่านที่นำไปเสี่ยงโชคนำไปเสี่ยงข้างบนนำไปเสี่ยง06หวยเอกชน ยินดีกับผู้ที่ได้โชค หวยเอกชนกันด้วยนะครับ06ข้างบน ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณในวันที่1กันยานะ16กันยาต่อนะครับ เด่นก็เข้านะ2 2 0เลย งวดนี้ แต้มล่าง สูตรที่1คำนวณได้7890 1245 7890 1245 7890 1245ตัวที่2ได้901 2 3 4 6 7 901 2 3 4 6 7สูตรที่3ได้0 1 2 3 4 5 7 8 0 1 2 3 4 5 7 8สูตรที่4ได้ 5 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8 9 0 1 2ชนเด่น4สูตร4 3 2 1 0 1 2 3 4 0ชน4สูตร1ชน1 2 3 4 1ชน4สูตร2 1 2 3 4 2ชน4สูตร3 1 2 3ชน2สูตร4ชน1 2 3 4ชน3สูตร5ชน1 2 3 5ชน3สูตร6ชน1 2 6ชน2สูตร7ชน1 2 3 4 7ชน4สูตร8 1 2 3 8 3สูตร9 1 2 3 9 3สูตร ดังนั้นชน4สูตรเด่นสุด0 1 2 7แต้มล่าง0 0 1 2 7 0 1 2 7 0 1 2 7 0 1 2 7ชน4สูตร สรุปแต้มล่างเด่น0127ที่หา เลขล่างด้วยแต้มล่าง แต้ม0อะไรบวกกันได้0บวก0ได้0อะไรบวกกันได้1 9ได้0 2 8ได้0 3 7ได้0 4 6ได้0 5 5ได้0 1อะไรบวกกันได้1 0 1ได้1 2 9ได้1 3 8ได้1 4 7ได้1 5 6ได้1 2อะไรบวกกันได้2 0 2ได้2 1 1ได้2 3 9ได้2 4 8ได้2 5 7ได้2 6 6ได้2 7อะไรบวกกันได้7 0 7ได้7 16ได้7 25ได้7 34ได้7 89ได้7ถ้าแต้มไม่หลุด2ตัวล่างจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ แต้ม01 2 7ถ้าเอาเด่น2สูตรสูตรที่แล้วมาจับนะ เด่นล่าง เด่นล่าง ที่แล้วเข้าอยู่1 2 3 4คงที่1 6 7 1 1 4 6 8 9เข้ามาทั้งสองครับ มาทั้ง9ทั้ง4วันนี้ได้8 9 0 1 4 8 9 0 1 4คงที่1 4 6 8 9ดินล่าง เมื่อมาจับกับแต้มล่าง8 9 0 1 4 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 8 9 0 1 4ให้ชนกับ1 4 6 8 9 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 1 4 6 8 9เตรียมล่างชนเด่นล่าง2สูตร2จุดนะครับ นี่เป็นสูตรล่างไปกลับนะครับชอบตัวไหนก็ กลับเอาเองนะครับ เดี๋ยวค่อยหาวิธี หาปักหลัก ทำตรงครับ เมื่อชนแล้วจะได้ในล่าง2สูตรชนแต้มจะได้ชุดเด่น ในวงกลมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ชุดนะครับ ชุดเด่นสุด จะคิดว่า เด่นมาสูตรใดสูตรหนึ่ง ไม่มาครบ2สูตรหรือมาสูตรใดสูตรหนึ่งก็เลือกที่มี จุดเดียวนะครับ จุดเดียว เพราะว่าถ้า แต้มมาอย่างเดียวเด่นหลุดทั้งสองสูตรก็ให้เลือกที่ ไม่มีจุด 1 2 3 4 ชุดนี้นะครับ ชอบเลือกเด่นก็อยู่ในวงกลมนะครับชุดเด่น ล่าง ที่6 กันยายน 67 แต้มล่าง ชุดเด่นล่าง ได้เพียงเท่านี้นะครับ มีเลขสำหรับ วันที่16 กันยายน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ